อ่ะงั้นเรื่องแรกผมเริ่มก่อนใช่ไหม
ได้คุณถ้าคุณอยากเปิดก่อนได้เลย
อ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของ จริงๆแล้วเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าถ้าไม่รวมเรื่องที่ฝากไว้อะมันก็มี
อ่า
หลายเรื่องนะงั้นเอามาแบบ ขำๆกันไหมสักเรื่องหนึ่งเปิดอ่า
ได้ได้ได้โปรโลกเปิดมาก่อนเลยก็ได้อ่ะมา
เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อน เล่าให้ฟัง
อ่าฮะ
เป็น คดีไม่ใช่คดีสิเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จังหวัดพิษณุโลก
อืม อ่า
ออกหนังสือพิมพ์ด้วยนะเรื่องเนี้ย
เกิดขึ้นนานนี่ยัง
นานแล้วนานนานมากนานมาก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่า เพื่อนผมเนี่ยตอนนั้นอะไปเป็นทหารอยู่พิษณุโลก แล้วก็ ช่วงที่คือ จะปีสองปีให้หลังเนี่ยก็คือใกล้จะปลดประจำการแล้วแหละ ระหว่างนั้นเขาก็ไปสนิทกับแบบ ผู้พันอะไรพวกเนี้ย
อืม
ยศคนมีสีคนยศใหญ่ที่เป็นเนี่ยเขาก็รักและเอ็นดูไง
อ่า
พอเขารักเอ็นดูปุ๊บเขาก็ ชวนไปทำงานด้วยอ่า
ชวนไปทำงานด้วย
ใช่เหมือน พอใกล้จะปลดแล้วไงเหมือนว่า ตอนนั้นก็ติดตามผู้พันเนี่ยขับรถให้อะไรให้อย่างเงี้ยื
อ มอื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 ม
แล้วผู้พันเนี่ย สังคมของเขาอ่ะ จะค่อนข้างจะมีสีนิดนึงอะไรเงี้ย อืม
คือยังไงวะ
ก็ ทำยังไงจะมัน จะพูดไม่ยังไงเดียวเขาชอบไป เล่นไพ่กันอะไรเป็นสังคมแบบ
อ๋ออ่าอ่าอ่ากูเก็ตละ
เออสังคมเล็กๆแง่สังคมเล็กๆของเขาเนี่ย
อ่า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 โอเคโอเค
ในสังคมของเขาอ่า แล้ว อ่า แล้วด้วยเวลาไปปาร์ตี้อะไร ในกลุ่มของเขาเนี่ย
อืม
ก็ต้องการเด็กมาชงเหล้ามา entertain อะไรเงี้ยเออคือชงเองมันเมื่อยแขนอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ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 
เออแล้วก็เพื่อนผมมันก็ จะให้นั่งชงก็เหมือนจะดูไม่ค่อยดีกันอะไรมั้งเงี้ย
อ่า
ชายกับชายเดี๋ยวจับมือกันขึ้นมาจะ spark อะไรเงี้ยเออ
เออเออ
อะโอเคโอเคเดี๋ยวจะนอกเรื่องไป
อ่าฮะ
อะ ปุ๊บ แล้วในนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าไอในจังหวัดนั้นมันจะมีเขาเรียกว่าเด็กรับ entertain
อ่า
คือมาชงเหล้ามาอะไรเงี้ย อืม ผู้พันเขาก็ถามว่าเฮ้ย ถามเพื่อนเขาว่า มีพอจะมีเด็กมาอันนี้ไหมเพื่อนเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยมาถามเพื่อนผม
อืม
แล้วเพื่อนผมอ่ะ ด้วยความที่มันชอบเที่ยวแล้วกว้างขวางในวงการเที่ยวไง อืม
อืม
มันก็เฮ้ยมีครับนาย
อืม
งั้นเรียกมาหนึ่งคน
อืมคนเดียวอะ
อืมคนเดียว
โอเค
ปุ๊บ เพื่อนผมเนี่ยก็ขี่รถไปรับ ต้องเป็นคนไปรับมาให้นายไง ไปรับน้องเขามา
อ๋อ ซึ่งปกติแล้วเขาจะมาเองนี่
อ่า ใช่แต่อันเนี้ยให้แบบไปรับเลย
อ่า อ่า
ปุ๊บแล้วก็มา เป็นอย่างเงี้ยอยู่ครั้งสองครั้ง
อ่า
ก็ปกติไม่มีอะไรน้องเขาก็แบบเป็นนักศึกษาด้วยตอนนั้น
อ๋อ
อ่า
นี่เกรดเอดิ
เกรดเอใช่เออ
นี่
ปุ๊บ แล้วมันอยู่ๆมันมี ข่าวข่าวหนึ่ง
อืม
มีผู้ชายอายุประมาณ 40-50
อืม
อืม กระโดดตึก ตาย ในผับหนึ่งในจังหวัดนั้น
พับอยู่ชั้นบนแล้วโดดลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไอตรงเนี้ยลงถ้าพูดนี้คนในพื้นที่จะรู้ไหมมันจะเป็น เหมือนว่ามันจะเป็นผับอยู่ มันเป็นเหมือนผับในโรงแรมอะ โรงแรมมีผับอะไร
อ่าโอเคโอเค
อะไรประมาณนั้นอืมอืม
อ่าเก็ต
ใช่ ก็เพื่อนผมก็เล่าว่า อืม พอข่าวนี้มันออกมาปุ๊บเนี่ย
เออ
อืม ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร
อ่า
แต่มันก็เป็นข่าวดังอยู่นะ
อ่าฮะ
ที่คนอยู่ในพื้นที่อ๋อเนี่ยตรงนี้มีคนโดดตึกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่า ปุ๊บ เอาละนายไป สังคมอีกแล้ว
อืมอืมอืม
บอกเฮ้ย ไปเรียกน้องคนนั้นมาดิ
เรียกคนเดิมอ๋อ
บริการดี ชอบติดใจ
อ่าอ่า
อ่า ก็ไปรับมาระหว่างรอ โทรหาเฮ้ยน้องอยู่ไหนอ่ะน้องอยู่ไอ ตรงคอนโดนี้อันนี้นี่
อืม
โอ้ คือวันนั้นน้องเขาไปเที่ยวพอดี
อ๋อวันนั้นน้องเขากำลังไปเที่ยว
อืมไปเที่ยว ไปเที่ยวพอดีอยู่ตรงนั้นนะแล้วเหมือนว่าโทรหาให้รับงานงั้นเดี๋ยวพี่มารอรับหนูตรงนี้ตรงนี้
อ่า อ่า
เพื่อนก็รอไประหว่างรอก็จุดบุหรี่ แล้วก็มองซ้ายมองขวา แล้ว
รออยู่ใช่ไหมว่าเมื่อไหร่จะมา
แล้วก็ ตาไปสะกิดอยู่กับที่ที่หนึ่ง เป็นเนี่ยบนตึกอะ
อ่า
เห็นมีคนยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ่า ยืนอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
แล้วเพื่อนผมก็แหงนมอง เงานั้นก็ยังยืนอยู่นะเหมือนคนแบบยืนแบบ เหมือนคนกำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็เหมือนเงานะหันมาทางเพื่อนผมแล้วชี้หน้า
อืม ชี้มาทาง
เออแล้วก็กระโดดลง
โอ้ จากบนตึกอะนะ
เออ
ชี้โดดตรงนั้นเลยเหรอ
เออใช่ใช่แล้วเพื่อนผมเฮ้ยไอ้เหี้ย คนโดดแต่มันก็ไม่ใช่คือด้วยความที่ มันเห็นอะหนึ่งคิดในใจกูตาฝาดหรือเปล่าวะ
เออ แต่คนโดดนะเว้ยต่อหน้าต่อตา
เออใช่แต่มันสูงมันเป็นเงาเหมือนเงาคนอะเห็น
เออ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 
คิดออกไหมเหมือนเราอยู่ข้างล่างแล้วมองเห็นมันตึกเห็นไม่ใช่เห็นเป็นเงาจางๆอะ
อ่า
มันชัดมากว่า
อืม
เป็นคนเห็นว่าเป็นผู้ชายยืนอยู่นั่นอะ
เออ เออ
เออ แล้วกระโดดฟุบ แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
ไม่มีเสียงตุ๊บไม่ตับไม่อะไรเลยแค่เห็นคนโดดเฉยๆ
เออไม่มีเออไม่อะไรเลยอ่าใช่
เออ
ก็เลยเอะเอ๊ะตาฝาดหรือเปล่าวะ
เออ
ก็อ่ะน้องเขาโทรมาพอดีก็โทรศัพท์รับ ปุ๊บ พอวางสายมามันบอกว่าเห็นอีกครั้ง เห็น
หลังจากคุยโทรศัพท์เสร็จปุ๊บ
อ่าใช่เห็นอีกครั้ง
เห็นคนเงาข้างบนอีกครั้งอ่ะกระโดดเหมือนเดิม
อ่า ใช่ กระโดดลงมา
เชี่ย
แต่ครั้งแรกเขาชี้หน้านะ
เออแล้วครั้งนี้อะ
อ่า
ไม่ชี้
ไม่ชี้
กระโดดเฉยๆเลย
วันนั้นก็พาน้องไปหาเจ้านายอะไรเงี้ย
เออ
แล้วตอนกลับมาส่ง ปุ๊บ น้องเขา ก็ไปแล้วน้องเขาบอกว่าพี่หนูคง ไม่ได้ไปรับงานของพี่นี่อีกแล้วนะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เพื่อนผมก็เฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ย
เออทำไมวะ
ก็บอกว่า คือ แฟนเขาบอกว่าเป็นแฟนนะ
อ่า
แฟนหนูแบบที่เลี้ยงดูอะไรเงี้ย
อ่า
แบบเขาคือทะเลาะกันตอนนั้นอะ
อ่า
เออแล้วก็ เขาก็ไปฆ่าตัวตาย
อ๋อ
ประมาณนี้ปุ๊บ แล้วช่วงเนี้ยหนูแบบเหมือนฝันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยมาเข้าฝันมาอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
เออ ก็เลยว่าเฮ้ยอยากจะเลิก อาชีพนี้ทำแบบ ทำให้แฟนอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ก็แบบ
เออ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 
อยากจะไปวัดไปอะไรเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ เพื่อนก็มาเล่าแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็บอกว่าเออว่ะ กูก็ไม่อยากหาเด็กให้นายอีกเลย
เออ
เออประมาณนั้นเพราะว่าหนึ่งรู้สึกผิดว่าเฮ้ยเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าวะที่
ทำให้ครอบครัวเขาทะเลาะกัน
เออ ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อ
ก็ประมาณนี้เออ
อ๋อกู get แรกก็คือ อีตาผู้ชายที่กระโดดอ่ะ
อืม
เอาเป็นแฟนของน้องผู้หญิงคนนี้
อ่าใช่
โอ้โหตายห่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นเพื่อนเราก็เลยรู้สึกผิดนี่ใช่ไหม
เออ
เออเนี่ยมันก็เลยเลิกหา
เลิกหาเด็กให้นายเลย
นี้ให้ ให้นายเลย
เออ
ก็ประมาณนี้
โอ้โห
ครับผมเป็นไงกันบ้างฮะสวัสดีช่อง
โอ้โห
YouTube
อืมโอ้แต่ เรื่องเมื่อกี้นี่คือคดีที่เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
โอ้โหยัดเค เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ใช่
คือเหมือนแบบ เขาก็น่าจะโมโหอยู่แหละแต่ตอนที่ยืนอยู่ข้างบนแล้วแบบมึงมารับแฟนกูมันก็เลยชี้อะไรเงี้ย
โมโหแหละ แต่เหมือนเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาไปตามหาแฟนเขา เหมือนว่าแฟนเขามาเที่ยวผับนี่แหละ
อ่า
แล้วเขาก็เอ้ย มาตามหาแล้วตามหาไม่เจอ
อ่า
เหมือนว่าแฟนเขาออกไปข้างนอกไม่รู้ว่ารับงานที่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาด้วยความเสียใจเขาเลยขึ้นไป
แล้วก็โดดตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
โอ้โห เออแล้วโรงแรมเขาก็แล้วมันเป็นหน้าโรงแรมด้วยใช่ไหม
น่าจะใช่
อือหือ เจ็บปวดสุดๆนะครับผม
อย่าลืมเซ็นเซอร์จังหวัดให้หน่อยลืมเผลอ
เออ
เออเออโอเคโอเค
เออเดี๋ยวใส่เป็ดให้
เอาใส่เป็ดให้ด้วยเออลืมลืมลืมใช่
<laughs> เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูใส่เป็ดให้
เออลืมจริงๆ อ่ะ